สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับเพจ เกษตรแบบโจ๊ะโจ๊ะ อีกครั้งครับ วันนี้มาตามสัญญาครับ จะมานำเสนอการเพาะเม็ดผักหวานป่า นะครับ ก็ ผักหวานป่านะครับ โดยทั่วไปที่นิยมนะครับ ก็มีอยู่2ชนิด ก็คือพันธุ์ผักหวานป่ายอดเหลืองใบใหญ่ นะครับ กับผักหวานป่ายอดเขียวนะครับ ใบ ค่อนข้างแหลม นะครับ แต่ว่าที่นิยมที่สุดนะครับ ที่คนชอบรับประทานมากก็คือผักหวานป่ายอดเหลืองใบใหญ่นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ซึ่งนิยมก็คือมาจาก แหล่งเพาะพันธุ์ผักหวานป่าที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ พันธุ์นี้เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ผมก็จะขออนุญาต แนะนำให้ความรู้นะครับสำหรับมือใหม่ที่จะหัดเพาะผักหวานป่า นะครับ ว่า เม็ดผักหวานป่านะครับ ซึ่งเราผ่านการ ยีเปลือกออกนะครับ ซึ่งเอาทรายมายีออกเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเม็ด ขาวๆใสๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็คือนำเม็ดผักหวานป่านะครับ ซึ่งเราขัดเปลือกผึ่งลมไปแล้วนะครับ เอามาแช่น้ำนะครับ แช่น้ำ1คืนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เม็ดผักหวานป่านะครับ เนื้อข้างในเนี่ยให้มันดันกะลา นะครับ ดันกะลาให้มันแตกอย่างนี้นะครับ แตกอย่างนี้ออกมา ถ้ามันแตกลักษณะอย่างนี้นะโอกาสงอกนะครับ 100% นะครับ ทีนี้ อันนี้ผมให้ดูนะครับ นี่คือ ขั้วของผักหวานป่านะครับ อันนี้ก็คือก้นของผักหวานป่าทำไมถึงให้ดูครับ จาก ประสบการณ์นะครับ ซึ่ง ผมได้ลองเพาะผักหวานป่านี่ก็เข้าปีที่4นะครับ ก็สำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง ก็เอาความรู้เอาประสบการณ์ที่มีเอามาแนะนำท่านผู้ชมนะครับเผื่อท่านอยากจะลองเพาะผักหวานป่าดูนะครับ อันนี้นะครับให้ดูนะครับ ที่เพาะไปรอบที่แล้วเม็ดผักหวานป่าตัวนี้ราก ลงมานะครับรากลงมา แต่ลักษณะของเม็ดมันจะแนวเป็นแนวนอน นะครับ เป็นแนวนอนลักษณะอย่างนี้ แบบที่สองนะครับ แบบที่สองเหมือนตะปู เห็นไหมครับ เหมือนตะปูเลยรากผักหวานป่าจะแทงลงมาข้างล่าง ส่วนหัวผักหวานป่า จะอยู่ข้างบน เหมือนเห็ด กำลังออกตูมๆนะครับ อันนี้เป็นแบบที่สองถามว่าเอ๊ะทำไมมันมีสองแบบนะครับราก เข่าหัวนอนไปอีก เม็ดหนึ่งหัวนอนนะครับ อีกเม็ดหนึ่งหัวตรง อันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับมันเป็นเทคนิควิธีการซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผักหวานป่าโดยทั่วไปเขาใช้นะครับ นิยม ว่าต้องการรากแบบไหนล่ะ ราก ที่ว่าหัวมันนอน หรือว่าหัวตั้งเหมือนตะปูเหมือนดอกเห็ดอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าสองแบบนี้นะครับ อย่างไหนมันจะดีกว่ากันอย่างไหนมันจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตกว่ากันนะครับ แต่วันนี้นะครับเท่าที่ผม ได้ สังเกตดูนะครับว่าลักษณะ ถ้า เม็ดผักหวานป่าเนี่ยรากมันตรงอย่างนี้นะครับหัวมัน ตั้งขึ้นอย่างนี้มันน่าจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตได้ดีกว่านะครับเหมือนเห็ดปลวกเนาะเหมือนเห็ดโคนนะครับลักษณะเนี่ยแบบนี้เหมือนเห็ดโคนนะครับ เหมือนเห็ดโคนเลยกำลังตุมๆเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำท่านนะครับว่าถ้าเพาะแบบนี้นะครับให้มัน รากตรงเหมือนเห็ดโคน มันกำลังแทงดินขึ้นมาเนี่ย กับลักษณะแบบนี้นะครับเขาใช้วิธีการเพาะแบบไหนนะครับ อันดับแรกก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ขั้วของผักหวานป่านะครับซึ่งมันติดมาเนี่ย ตรงนี้นะครับส่วนข้างล่างเป็นก้นนะครับผักหวานป่าจะแทงรากออกตรงก้นนะครับ เมื่อมันกะลาปริมาปุ๊บมันจะแทงรากออกตรงนี้นะครับแทงรากออกข้างล่าง ถ้า เราต้องการนะครับ ถ้าเราต้องการผักหวานป่าซึ่งเป็นหัวลักษณะแนวนอนแบบนี้ เวลาเพาะให้ท่านเพาะแนวนอนนะครับตั้งผักหวานป่านอนอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะครับมันเป็นเทคนิค นะครับถ้านอนผักหวานป่า มันก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการแบบนี้เหมือนดอกเห็ดโคนเนี่ย ทำยังไงครับก็อย่างที่ผม แจ้ง นำเรียนท่านว่าผักหวานป่าจะแทงยอดอย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการเหมือนเห็ดโคนให้เรา เอาส่วนก้นนะครับก้นของผักหวานป่าเนี่ย ตั้งลงกับ ภาชนะเพาะนะครับแล้วก็กดของมันกด ลงไปนะครับมันก็จะได้รากมันจะแทงตรงมาลักษณะแบบนี้เราก็จะได้เม็ดผักหวานป่าซึ่งหัวมันลักษณะเหมือนเห็ดโคนอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับขั้นตอน ที่นำเสนอไปขั้นตอนแรกก็คือนำเม็ดผักหวานป่าที่เราได้นะครับจากแหล่งที่เราซื้อมานะครับ มาแช่น้ำไว้1คืนหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาเม็ดผักหวานป่านะครับ มา เพาะใน ภาชนะซึ่ง ผมได้ใช้ภาชนะเพาะก็คือวงบ่อนะครับ ขนาด40 นิ้ว เอาทรายละเอียดนะครับทรายละเอียดเนี่ย รองพื้นนะครับประมาณ10 เซน10 ถึง 15 เซนก็ได้แล้วแต่ว่าเรามีทรายเยอะหรือไม่เยอะนะครับ10 ถึง 50 ถึง 15 เซน ซึ่ง อายุการเพาะนี่ประมาณ15 วันรากก็จะยาวประมาณ 3-4 เซนก็พอดีนะครับ ขั้นตอนเพาะนะครับวันนี้ผมต้องการ เม็ดผักหวานป่าซึ่งเหมือนเห็ดโคน นะครับเหมือนเห็ดโคนแบบนี้ผมก็ต้อง นำทั้งตรงส่วนก้นมันนะครับ เอาลองเอาท่านดูเลยนะครับ เอามาวางเลยกดลงไปนะครับกดลงไปเลย นะครับ ส่วนก้นนะครับส่วนขั้วอย่าแทงลงนะครับถ้าเอากดลงไปเนี่ยมันไม่มีโอกาสเกิดนะครับไม่มีโอกาสงอก ปึ๊บกดลงไปประมาณเศษ1/3ส่วน4ของเม็ดผักหวานนะครับ กดลงไปแบบนี้นะครับ โอเค ง่ายๆนะครับเพราะง่ายๆ การเรียงเม็ดผักหวานก็ให้มีระยะห่างนะครับน่าจะประมาณสัก1 นิ้วก็ได้นะทั้งนี้เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรานะครับเพราะว่าถ้าเม็ดไหนมันเกิดเชื้อรามันก็จะเน่า ถ้าเราวางเม็ดถี่กันเกินไปมันเชื้อรามันจะติดกันได้ นะครับ ก็คงจะ เหมือนโรคเนาะตอนนี้คือที่กำลังดังก็คือไวรัสโคโรนานะครับถ้าใกล้กันเกิน2 เมตรโอกาสที่จะติด มันก็ง่ายผักหวานป่าก็เหมือนกันนะครับประมาณสัก1 นิ้วแต่ละเม็ดเรียงกันให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็เอาทรายละเอียด กลบนะครับโรยบางๆโรยบางๆนะครับกลบ เม็ดผักหวานป่านะครับ บางๆนะครับ เพื่อไม่ให้เม็ดมัน เอียงนะครับถ้าโดนทรายเดี๋ยวมันจะล้มนะ มันจะไม่ได้ รากผักหวานเหมือนเห็ดโคนที่เราอยากจะได้นะครับแล้วก็โรยบางๆนะครับ โรยบางๆกลบให้ทั่วนะครับประมาณสักให้ เม็ดผักหวานป่านะครับมองไม่เห็นนี่แหละประมาณ1 เซน นะครับ1 เซนติเมตรให้กลบไม่ทั่วนะครับ ใกล้จะทั่วแล้ว กลบไปทั่วนะครับ กลบไปทั่วเลยเสร็จแล้วเราก็เอามือเราเนี่ยนะครับ เกลี่ยดินให้มันเสมอ เสมอดูว่าเอ๊ะมันกลบทั่วหรือยังนะครับ เมื่อเรากลบทั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับคิดว่ามันได้ พอดีแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ลึกเกินไปนะครับไม่ลึกเกินไปจนเม็ดผักหวานเนี่ย ถ้าลึกเกินไปมันก็จะส่งผลต่อการงอกอีกนะครับมันจะเน่า เรียบร้อยนะครับขั้นตอนสุดท้าย ทำอะไรครับเราก็นำน้ำมารด นะครับน้ำรดให้มันทั่วเลยนะครับ โอเค นะครับ ดูอีก สักครั้งหนึ่งนะครับเราพอใจหรือยังผลงานที่เราทำนะครับ โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์นะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นก็คือ 10-15 วันรากผักหวานก็จะงอกมา ยาวประมาณขนาดนี้นะครับ3 เซนติเมตร แล้วก็นำลงถุงดำนะครับชำต่อไปได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งการชำ หลังจากชำเสร็จนะครับประมาณ1 เดือนนะครับผักหวานก็จะ